พิษณุโลกนิดหนึ่งนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันมีการประกาศตามหาผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มีการเหมือนกับเอารูปหน้าผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยตำรวจต้องการตัวนะครับ เนื่องจากว่าผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแม่ของตัวเองจนอยู่ในสภาพนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะหน้า โฉมหน้าค่าตาของผู้หญิงคนดังกล่าวที่เขามีการประกาศตามหากัน แม่ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะถูกทำร้ายร่างกายอยู่ภายในโรงแรม ที่พิษณุโลก
ค่ะ
นี่พรพักหรือว่าพรพักเนี่ยเรียกยังไงก็ได้นะฮะทุบตีแม่แท้ๆอายุ70 ปีจนสาหัสนะฮะเขาบอกว่าเลือดเนี่ยท่วมหน้าจนแม่วัย70เนี่ยพูดยังไม่ได้เลยคุณตาล
โอ้โฮ
แล้วมีพฤติการก็คือนอกจากจะตบทุบตีเนี่ยคือเหมือนกับพยายามจับแม่เนี่ยกรอกยา
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าคุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนนี้คือพรพักเนี่ย พาคุณแม่ของตัวเองคนเจ็บนะ
ค่ะ
มาหาหมอตามนัดครับที่พิษณุโลกแล้วก็มาเปิดโรงแรม เอาไว้ก่อน
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยมาก่อนแม่1 สัปดาห์นะฮะแล้วมีรายงานบอกว่าตอนที่พรพักมาเปิดโรงแรมแห่งที่1คุณผู้ชมดูข้อมูลตามที่หน้าจอนะครับจู่ๆก็โวยวายส่งเสียงดังอยู่ในห้องพักอะโรงแรม
อืม
จนแขกห้องอื่นๆลูกค้าห้องอื่นๆต้องไปแจ้งโรงแรมเขาเลยต้องย้ายที่นะครับมาเข้าพักโรงแรมที่2ทีนี้ก็จวบเหมาะกับคุณแม่เดินทางมาพิษณุโลกตามหมอนัดพอดีมาอยู่กับลูกสาวที่โรงแรมแห่งที่2และกลายเป็นว่าไอตอนอยู่โรงแรมที่2เนี่ย อันนี้ไม่ได้คลั่งโวยวายในห้องแล้วนะครับแต่ทำร้ายแม่ตัวเองแล้วจับกรอกยาเอาหมอนอุดหน้าเขาบอกว่าแม่เนี่ยสลบไปตั้งหลายรอบ
ค่ะ
สลบไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะตั้งแต่21พฤษภาคมตอน 3 ทุ่มกว่าๆคุณผู้ชมครับทีนี้ถามว่าแม่รอดมาได้ยังไง
ค่ะ
22 พฤษภาคมญาติที่อยู่พิษณุโลกโทรหาแม่ฮะโทรหาคนเจ็บเนี่ยนะฮะคุณป้าอายุ70 ปีเนี่ยปรากฏไม่มีใครรับสาย
ค่ะ
ไม่มีใครรับครับคุณผู้ชมฮะ โทรอีกโทรไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดมีคนรับฮะแต่เป็นพรพักอะ
อืม
รับสายพยายามสอบถาม
ค่ะ
ว่า คุณแม่ไปไหนปรากฏว่า
อืม
คุณผู้ชมฮะพรพักไม่ตอบแต่คุณแม่ตะโกนมาบอกช่วยด้วย
อา
เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับตัวคุณแม่เองแม้ว่าจะเจ็บสาหัสแล้วนะครับเจ้าตัวพยายามกระเสือกกระสนวิ่งหนีลูกสาวตัวเองออกจากห้องแล้วเป็นจังหวะเหมาะเจาะว่าไปเจอพนักงานโรงแรมพอดี
ค่ะ
เลยสามารถช่วยเหลือคุณแม่เนี่ยให้รอดพ้นจากเงื้อมือลูกสาวแท้ๆตัวเองได้ส่วน ตัวลูกสาวที่ก่อเหตุคุณผู้ชมครับหลังจากที่พนักงานโรงแรมช่วยแม่ตัวเองพรพักก็หนีครับเขาเลยประกาศตามหากันนะครับล่าสุดผมให้ฟังเสียงภัทรพลที่เป็นญาติอยู่ที่พิษณุโลกพอทราบเหตุการณ์นี้เลยตัดสินใจเดินทางมาแจ้งความนะครับอ่ะลองฟังดูหน่อยครับ
อืม พอปิดห้องแล้วเขาก็ลงมือทำร้ายเลยครับ
อืม
ครับ
รู้ไหมคะสาเหตุได้คุยกับคุณย่าไหมว่าเขาลงมือทำร้ายทำไมหรือเกิดอะไรขึ้นหรือ
มันเคยมี กรณีอย่างเนี้ยครับคือเขาทำร้ายแม่ตัวเองอะบ่อยมากแต่ครั้งเนี้ยเป็น
เนี่ยทางญาติๆเขาก็บอกว่าก็มีข้อมูลอยู่ว่าพรพักเนี่ยเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองบ่อย
เคสที่หนักที่สุด
ค่ะ
ให้ดูโฉมหน้าค่าตาคนนี้นะฮะที่ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวเพราะว่าหลังจากก่อเหตุทุบตีแม่เอาหมอนอุดหน้าจับแหกปากกรอกยาเนี่ย
ค่ะ
หลบหนีไปแล้วนะครับยังตามตัวไม่เจอไม่แน่ใจว่าหลบหนีไปในพื้นที่อื่นแล้วหรือยังนะครับ
อือฮึ
แต่แจ้งความแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวอยู่นะครับ
แต่ดูจากลักษณะพฤติกรรมแล้วไม่รู้ว่าเธอป่วยหรือเปล่านะ
ไม่รู้ว่าปกติไหมเพราะว่าโวยวายอยู่ในห้องคนเดียวก่อนแม่จะมานะครับแล้วพอแม่มาทีนี้ก็แม่ก็กลายเป็นเหมือนกระสอบทราย
อา อืม ลูกสาวที่คลอดมาโถเอ๊ยซ้อมแม่เสียขนาดนี้